พี่เพิ่มเขาเป็นคนคุยน่ารักเนาะทุกคนคุยฮาดีอ่ะ คือเพลินเลยไม่เบื่อไม่รู้สึกเบื่อไม่รู้สึกอะไรเลยฟังไปเรื่อยๆสนุกสนานยิ้มฟังไปด้วยยิ้มไปด้วยอ่ะฮาดีอ่ะ เก่งอ่ะพรสวรรค์สุดยอดเขาเก่งเนาะ ฟังเพลินเลยทุกคนฮามาก คือแอคปั่นก็ปั่นดีเกินอ่ะ แล้วใดๆคือช่วงระหว่างรอปายๆไงก็ได้แกนะมันคุยมาเมาอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ แล้วเวลาพูดอ่ะ เวลาพูดเวลาชงอ่ะเป็นธรรมชาติดีเนาะ แบบตลกหน้าตายอ่ะ เอ็นดู ชอบอ่ะผมชอบเขาอ่ะ น่าจ้างนะแบบเนี้ยคือ จ้างร้อยเล่นล้านอะไรอย่างเงี้ย feel นั้นน่ะ แอคปั่นเราเนี่ยสุดยอด ฟังเพลินมากฟังไปยิ้มไปอ่ะทุกคน ฟังไปยิ้มไปจริงๆช่วงระหว่างรอปายๆอ่ะดูสิพูดจนไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ จนหมดมุกอ่ะ รอปายไง
ใจอดกลั้น ให้ไปถึงตรงนู้นก่อนค่อยแกะ ฮะ ดูดิปลายขนาดนี้ปลายจะเขาไปเก็บยังไงวะ โอเคอ่ะเนี่ยดอกไม้ <laughs> กูจ้องทองอย่างเลยตอนเนี้ย ทองแพง ขอดูหน่อยนะครับว่าของจริงหรือเปล่า แก1 บาทนะแก อันนี้อีกเท่าไหร่วะ อีก1 บาทเป็น2 บาทตอนนี้ราคาทองอยู่ที่ 42,000 โอ้ยอันนี้ 80,000 กว่า อ้าวพูดเฉยๆหายไปอันนึงแล้ว แต่ อ๋ออยู่นี่ เล่นไปเล่นมาหายจริงกูตายเลยนะตรงนี้ก็ไม่พอด้วย โอ้ยขอบคุณมากเลยอ่ะจะนอนหลับไหมวันนี้ อะไรนะ เอาไปให้หนู ก๋วยเตี๋ยว <laughs> ได้ลูกได้ อยากตกนะ <laughs> เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะตอนนี้ไปครับเขาก็จะดูกติกาดูอะไรกันอยู่นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งขอบคุณมากๆอันนี้เพิ่มเสียบไว้ตรงนี้ก่อน จะฝากทีมงานก็ไม่กล้าเดี๋ยวมันดึงเอาไปเราก็ไม่รู้ เมื่อเช้าก็ไม่รู้มันดึงไปหรือยังเท่าไหร่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 2 3 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 2 3 4 5 6 7 8 9 6 4 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 7 6 8 6 9 7 10 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 8 8 9 9 10 9 1 9 2 9 3 9 4 9 5 9 6 9 7 9 8 9 9หายไปไหนใบหนึ่ง อ๋อ100แก กูลาออกจากพิธีกรมาทำมันที่นี่ดีกว่า เงินน่าจะดีกว่า ข้างบนเป็นไงบ้างครับ สบายดีนะ Hi, how are you? Hi. Hi งงเลย ฝรั่งงงเลยทำอะไรกัน อันนี้ไลฟ์สดอยู่แล้วครับพี่ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศนะครับที่มารอน้องปายปายที่นี่นะครับนะฮะอาหารดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็น KFC Pizza Hut นะฮะมีหมดเลยอยู่ที่บ้านไม่ได้กินอะไรเลยที่นี่เขาจะมีแบบว่าเป็นอะไรแบบไฮโซไฮโซทั้งนั้นเลยนะครับ Starbucks เอ่ยนะครับนะ Spencer นะครับนะโอเค you know ก๋วยเตี๋ยวเรือก็มีหมดเลยใช่ไหมกินแล้วใช่ไหม อีนี่ยังคนแรกเลยเหรอ โอ้ยตังหล่น อะไรหล่นไหมอ๋อไม่มี ระแวงอุ้ย200ตะกี้200ตะกี้300ตะกี้ไปไหนแล้วอ๋ออยู่ในกระเป๋า อ้าวไปอ๋อ เมื่อไหร่ปายมันจะมาทำไมให้พี่มาก่อนวะ แอร์ไม่เย็นเลยเนาะ ใช่ไหม เราไปจัดที่เซ็นทรัลไหม ไม่ติดนะ ไม่ติดด้วย ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านสักครู่หนึ่งนะครับไลฟ์เราจะไลฟ์จนถึงตีหนึ่งเลยนะครับอันนี้จะให้ผมเลยเหรอ ไม่ให้ว่ะ กูพูดเยอะแล้วเขาบอก เฮ้ยหัวเราะสิหัวเราะ คุณแม่เขาหัวเราะดีมากเลยนะเป็นหัวเราะดึงแบบดึงสโตรก ลักษณะคุณแม่เขา ร้อนไม่ได้อยากโชว์นะร้อนจริงๆถอดเสื้อได้ไหม เสื้อตัวนี้ไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเสื้อตัวนี้เนี่ย เพิ่ม ไปป่าซื้อให้นะครับ แต่เอาเงินจากกระเป๋าคุณนี่แหละ ไปปลายเนี่ย แก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะแก ใครมีเบอร์ไปปลายบ้าง
เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ใครมีเบอร์ไปปลายบ้าง
ไป
ไม่มีเลยเหรอ
น่าจะกำลัง ใกล้ที่จะมา
ไม่มีเบอร์ไปปลายเลยเหรอ เป็นแฟนคลับไม่ไปไม่มีเบอร์ไม่ไปกันเลย กูก็ไม่มี เออ โอ้ย ฮะใครเรียกอีกวะ ใครเรียกอีกผมจะไม่ค่อยได้ยินนะครับนะฮะใครเรียกอ่ะ เอาทำไมเงียบแล้วล่ะ จริงๆอ่ะเราน่าจะเอารางวัลมาแจกเนาะ แต่ว่าพี่ไม่ได้ติดมา มีอยู่ชิ้นหนึ่ง หรือว่า อันนี้ของใคร เอาอะไรนะ เอาในช่อหุบปากค่ะ มันเป็นคนละส่วนค่ะ แกคอนใหญ่ใครไปบ้าง วันไหนนะ อ๋อเขายังไม่ได้บอกอีกอันหนึ่งใช่ไหม อุ๊ย ไม่รู้ แต่เขาจองฉันแล้ว ไม่ใช่วันที่25แน่นอน 1,000,000% คนละอันกันค่ะ
จะได้ลาออกจะได้ลาออกไปเชียร์
ปีหน้า เดือนมกรา บอกได้แค่นี้จิท่านนั้นกูบอกหมดแล้วนะคราวนี้บอกไปกระทั่งเพลงแล้วนะ นั่นแหละเขายังไม่ให้พี่บอก เฮ้ยมีคนมาเฮ้ยมีคนมาแกมีคนมา สวัสดีครับสามคนไปไหนกันครับสวัสดีครับพี่สวัสดีฮะ เหมือนดาราเลยครับ พี่ไปไหนกันมาครับพี่ ไปดูนู่นมาเหรอฮะสนุกไหมครับเห็นปลายไหมครับ เห็นนะครับโอเคใส่เสื้อสีแดงสวยเชียว ใครลงมา